เดี๋ยวมื้อนี้นะคะ Kaikhan Banthung กะสิพาทุกๆคนน่ะ มาเฮ็ดโคกหนองนาต่อเนื่องเลยเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง ซึ่งมื้อนี้นะเฮากะสิพามาเฮ็ดสะพานข้ามคลอง พามาปลูกข่าพามาปล่อยหอยเพิ่มเนาะค่ะเนาะ ซึ่งตามคลองตามสระที่เฮาขุดมานี่ Kaikhan Banthung นะปล่อยไปแล้วสิบกิโลเนาะสำหรับหอยขมนะ แต่ว่ามื้อนี้นะเฮากะสิมาปล่อยเพิ่มอีกห้ากิโลเนาะค่ะ นี่นะมื้อนี้นะเฮามาเฮ็ดสะพานข้ามคลองเนาะค่ะนี่นะเฮาก็เริ่มเฮ็ดแล้วนะสำหรับคลองแต่ละคลองที่เป็นคลองน้ำน่ะเนาะเฮาเริ่มเฮ็ดสะพานข้ามหากันแล้วเนาะค่ะ อันนี้ก็เป็นรูปแบบเป็นไอเดียที่เฮาคิดขึ้นมาเนาะแล้วเฮาก็เฮ็ดตามตามโครงการที่เฮาคิดนั่นล่ะก็คือการเฮ็ดโคกหนองนาน่ะมันบ่ได้มีแบบที่ตายโตแล้วก็บ่ได้มีผิดแบบอิหยังเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องก็แล้วแต่ว่าเฮาสิชอบแบบใดนะเฮาชอบแบบใดเฮาก็เฮ็ดเอาแบบนั้นเนาะค่ะสำหรับคลองนี่ก็มันก็ยังบ่ทันมีไม้มีหยังเนาะค่ะเฮาก็เอาไม้แผ่นเดียวนี่ล่ะมาเฮ็ดสะพานข้ามก่อนเนาะนี่นะริมคลองของเฮานี่นะเฮาพยายามปลูกตะไคร้ปลูกข่าเนาะค่ะเพราะว่าอย่างน้อยก็ก็คือให้มันกันดินทรุดแน่น่ะนะสำหรับข่ากับตะไคร้น่ะ Kaikhan Banthung น่ะสิปลูกไว้ริมคลองเนาะค่ะเนาะอันนี้กล้วยของเฮาเด้อค่ะนี่นะกล้วยหอมเขียวนะเนี่ยแดนกลางนี่นะที่ขึ้นน้อยๆเนี่ยเป็นกล้วยหอมเขียวเนาะริมฝั่งทางขวามือของเฮากะสิเป็นกล้วยตีนเต่าเนาะและอีกฝั่งหนึ่งเฮากะสิปลูกกล้วยน้ำว้าจั่งซี้นะเป็นแถวเป็นแถวไปนี่นะเฮามาเฮ็ดสะพานข้ามคลองแล้วเนาะนะเริ่มมีน้ำแล้วนะฝนก็เริ่มตกมาทุกวันทุกวันนะระยะหลังๆมาเนี่ยฝนตกซุมื้อเนาะเฮาก็เริ่มมีน้ำมีหยังแล้วนะในคลองน่ะนี่อันนี้อ้ายเพิ่นเฮ็ดให้เนาะอ้าย Kaikhan Banthung เองเด้อค่ะนี่นะเพิ่นเฮ็ดสะพานข้ามคลองเนาะเพิ่นก็เฮ็ดให้แหละให้เฮ็ดให้เพิ่นก็เฮ็ดให้แหละเฮาก็ซอยเหลือกันไปเนาะอันใดที่เฮาเฮ็ดได้เฮาก็ซอยเหลือกันไปเนาะค่ะนี่นะกล้วยขึ้นแล้วเนาะค่ะนี่นะอันนี้ก็ผ่านมาหลายมื้อแล้วเนาะค่ะเดือนกว่าๆแล้วล่ะที่เฮาเริ่มปลูกนั่นปลูกนี่ขึ้นมาเนาะทยอยปลูกน่ะก็คือเฮ็ดมื้อละอย่างมื้อละนิดมื้อละหน่อยน่ะซึ่งอย่างที่บอกนะ Kaikhan Banthung เองน่ะบ่ได้จ้างผู้ใดเนาะสำหรับการปลูกเฮาบ่ได้จ้างไผนะเฮาก็เฮ็ดเอาเองเนาะค่ะ แล้วเฮากะสิมาปลูกข่าเนาะค่ะนะ พอเฮาเฮ็ดสะพานข้ามคลองแล้วนะวันหลังนะวันหลังเฮาก็เริ่มมาปลูกข่าเนาะ อันนี้คือข่าเหลืองเด้อค่ะที่ Kaikhan Banthung เอามานี่เนาะเป็นข่าเหลืองนะ ข่าธรรมดาข่าน้อยข่าหยังเนี่ยเฮาก็เริ่มปลูกไปแล้วล่ะก็แล้วแต่เฮาสิมีนั่นล่ะข่าหยังเฮาก็ปลูกไปเหอะ เพราะว่าพื้นดินเฮามันยังเหลืออีกหลายเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดจั่งใดมันสิปลูกเต็มนั่นล่ะ ก็แล้วแต่ความสามารถที่สิหามาได้คือกันเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง นี่นะ อันนั้นก็เป็นแก้วมังกรเนาะค่ะเนาะที่เฮาปลูกไว้อยู่นั่นนะก็ยังบ่ทันได้มีค้างมีหยังให้มันเนาะสำหรับแก้วมังกรน่ะปลูก ปลูกไปก่อนเนาะปลูกในดินไปซื่อๆนี่ล่ะ หาค้างให้ทีหลังเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง กะอย่างที่เฮาบอกแหละว่าเฮาทยอยเฮ็ดอีหลีนะ เพราะว่าการปลูกการหา หาพืชพันธุ์มาปลูกนี่มันกะเฮาก็ต้องไปหาน่ะเนาะเว้าถึงว่าบางทีเฮาก็ต้อง ต้องซื้อมาคือกันเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง สำหรับมื้อนี้นะเฮาสิพาทุกๆคนมาปลูกข่าเหลืองนะเนี่ยข่าเหลือง นี่วิธีการปลูกข่าก็บ่ได้ยากนะเพราะว่าเฮาก็ขุดหลุมริมคลองนี่ล่ะขุดหลุมขุดหลุมขุดหลุมไว้แล้วเฮาก็โยนข่า ใส่เลยเนาะ เริ่มปลูกเนาะนี่นะ วิธีปลูกข่าเนาะบ่ได้ยุ่งยากเลยนะ ข่าเฮาก็ขุดออกมาจากเหง้าจากกอเก่านั่นล่ะ กอหนึ่งก็ขยายได้หลายนะสำหรับข่าตะไคร้น่ะ นี่นะ เฮาก็เริ่ม เริ่มสิปลูกแล้วเนาะค่ะนี่นะสำหรับคลองริมนี่เนาะ ริมอื่นๆก็แล้วแต่ว่าสิหามาได้ล่ะส่วนใหญ่ก็สิเป็นตะไคร้ซะมากกว่าเนาะเพราะว่าตะไคร้น่ะมันหาง่ายเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง ข่าตะไคร้น่ะมันหาง่ายสุดแล้วในบ้านเฮาเนาะ เฮาก็หามาปลูกเนาะค่ะ เก็บริมคลองไว้ก็ดีนะเพราะว่าอย่างน้อยมันกันดินทรุดเนาะค่ะเนาะ การเฮ็ดหยังขึ้นมาใหม่ๆนี่มันก็คือว่าแหละอย่างคลองน้ำนี่มันก็มีดินทรุดดินหยังมั่งแหละ แต่ว่าเราก็ต้องยอมรับสภาพเนาะค่ะเพราะว่า เกิดหยังขึ้นมาเราก็ต้องยอมรับแล้วก็ปรับปรุงแก้ไขไปเนาะค่ะ นี่การปลูกข่าของเราบ่ได้ยุ่งยากเลยนะ ขุด คลอง โอ๊ยขุด ดินเนี่ยเป็นหลุมเป็นหลุมริมคลองไว้แล้วเราก็เริ่มปลูกข่านี่นะเอาดินใส่เอาดินใส่เนาะค่ะ นี่นะเกลี่ยดินใส่เลยเนาะ เอาข่าใส่เกลี่ยดินใส่เลยนะก็แล้วนะการปลูกข่ามันก็บ่ได้ยุ่งยากเนาะค่ะเนาะ นี่นะกะง่ายๆวิธีง่ายๆเนาะค่ะเนาะ เก็บริมนะสำหรับไก่ขันบ้านทุ่งนะเก็บริมคลอง ข่าตะไคร้เฮาเอามาเก็บริมคลองเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเฮาป้องกันดินทรุดนำเนาะค่ะ ก่อนที่เฮาสิปลูกอย่างอื่นตรงกลางตรงหยังไปเนาะ กะ มื้อใดเฮาหากล้วยมาปลูกเฮาก็เอามาไว้แดนกลางแดนหยังก็แล้วแต่เนาะค่ะเนาะก็คือแล้วแต่เฮานั่นล่ะ แล้วเฮาก็มาปล่อยหอยนะมื้อหลังอีกเนาะค่ะนะ วันถัดมานะเฮาก็มาปล่อยหอยเนาะ มื้อนี้เฮาปล่อยห้ากิโลเนาะค่ะนี่นะ น้ำเฮาได้หลายแล้วนะสำหรับน้ำของเฮาเนาะอย่างที่แก้คันบ้านทุ่งบอกแล้วว่าฝนตกซุมื้อเนาะค่ะเนาะ สำหรับมื้อนี้เฮาก็มาปล่อยห้ากิโลเนาะค่ะ รวมทั้งเบิดแล้วก็เป็นสิบห้ากิโลนะรวมมื้อนี้นำนะสิบห้ากิโลที่เฮาปล่อยหอยขมไป เฮาก็ปล่อยไปตามคลองนี่ล่ะก็ ไปสระนำแน่เนาะค่ะเนาะสระที่เฮาขุดขึ้นมาใหม่เฮาก็ปล่อยไปเนาะ อันนี้ก็เฮาก็กระจายนะสำหรับไก่ขันบ้านทุ่งก็พยายามกระจายให้เขาอยู่ทุกคลองทุกคลองเนาะความจริงนะปล่อยคลองเดียวก็ได้นะแล้วที่จริงๆหอยก็สิไปเองอะล่ะ แต่ว่า เฮาเองเฮาก็อยากกระจายหอยเนาะก็คือไปอยู่คลองนั้นแน่คลองนี้แน่จั่งซี้นะไปอยู่ตามสระใหม่นำแน่จั่งสระเก่านำแน่สระใหม่นำแน่แล้วแต่นะ ก็แล้วแต่เฮานั่นล่ะเนี่ยไก่ขันบ้านทุ่งกระจายไปตามคลองเอาเนาะค่ะ ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องที่ไก่ขันบ้านทุ่งเองก็อยากจะบอกทุกๆคนแหละว่า ภาวะซุมื้อนี้มันเป็นภาวะโลกร้อนแล้วอีกอย่างหนึ่งมันเฮ็ดให้เฮาอยู่ยากนะ อนาคตน่ะแฮ่งสิอยู่ยากกว่านี้อีกการอยู่การกินอาหารการกินน่ะมันสิเริ่มฝืดเคืองเนาะ มันก็ สิเริ่มหายากน่ะเว้าง่ายๆนะทุกสิ่งทุกอย่างสิแพงไปหน้า ซึ่งเฮาเองเฮาก็มา เตรียมตัวรับมือในการเฮ็ด เสบียงอาหารนี่ล่ะตุนอาหารในรูปแบบที่หลายๆคนเพิ่นพาเฮ็ดเนาะค่ะก็คือโครงการโคกหนองนานี่ล่ะ เฮามีหยังเฮาก็เอามาเลี้ยงเฮามีหยังเฮาก็เอามาปล่อยเฮามีหยังเฮาก็เอามาปลูกจั่งซี้นะ ปลูกเผือกปลูกมันปลูกกล้วยปลูกหยังก็ได้นะที่มันกินได้น่ะปลูกไม้ยืนต้นที่ให้ร่มเงามันก็ดีคือกันเนาะค่ะอันนี้ก็ แล้วแต่ผู้ใดมักแบบใดเนาะค่ะเนาะ สำหรับ Kaikhan Banthung น่ะก็คือปลูกคะกันไปนะ เฮาน่ะบ่ได้เน้นพืชเศรษฐกิจอิหยังกับคนอื่นนะ เฮาเน้นความอยู่รอด ความมีอยู่มีกินเนาะค่ะ กะเฮาปลูกทุกอย่างน่ะ อย่างละสี่ต้นห้าต้นก็แล้วแต่นะ แต่ว่าเฮาสิพยายามหามาปลูกทุกอย่างเนาะ เพราะว่าเฮาเน้นมีอยู่มีกินเนาะค่ะ สำหรับ Kaikhan Banthung นะ เน้นมีอยู่มีกิน เรื่องการค้าขายนี่เฮาเอาไว้ทีหลังเนาะค่ะเนาะ จั่งใดมันเหลือกินน่ะก็ได้ขายอยู่แล้วล่ะ แต่ว่าเฮาสิบ่ได้ปลูกพืชอย่างเดียว อย่างบักพร้าวน้ำหอมนี่เฮาก็สิลงอยู่เนาะค่ะ ก็เฮาก็สิลง แล้วเฮาก็ลงอย่างอื่นนำนะ เฮาเอาพื้นที่ไว้ลงอย่างอื่นนำเนาะ เพราะว่าเฮาก็ต้องการให้มีหลากหลายน่ะ คือเฮาเน้นหลากหลายแล้วก็ได้อยู่ได้กินน่ะ สำหรับเฮาเนาะค่ะเนาะ นี่นะเฮาก็เดินทางมาถึงสระสุดท้ายแล้วเนาะ เฮาก็สิเอามาปล่อยสระนี้เนาะค่ะเนาะ ก็คือสระสุดท้ายแหละสำหรับเฮาสิปล่อยหอยมื้อนี้เนาะ เฮาก็เดินทางมาถึงแล้ว เฮาก็ปล่อยเลยเนาะค่ะเนาะ นี่ล่ะ ปล่อยไปเลย เวลาออกแม่แพร่ลูกออกมา เฮาก็ได้อยู่ได้กินนั่นล่ะ เฮาเน้นอยู่เน้นกินอีหลี สำหรับบ้าน Kaikhan Banthung นะ เน้นอยู่เน้นกิน เน้นหลากหลาย หลายสิ่งหลายอย่าง เน้นเอาตัวรอดเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง เผือกมันจั่งซี้น่ะ เฮาหามาปลูกแทบทุกอย่างแหละ พยายามนะ พยายามจะหามาปลูกเนาะค่ะเนาะ สำหรับโครงการโคกหนองนาของเฮาอยู่นี่ล่ะ มามื้อนี้นะ Kaikhan Banthung นะปลูกกล้วยไปได้ร้อยกว่าต้นแล้วนะ ฝนตกเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องนี่นะ พอเฮามาปล่อยหอยแล้วฝนก็ตกมาใส่เนาะ กะเป็นความโชคดีละ อย่างน้อยเฮาก็สิได้น้ำเพิ่มเนาะค่ะเนาะ สำหรับการมาปล่อยหอยของเฮามื้อนี้เฮาก็ได้ทั้งปล่อยหอยได้ทั้งน้ำฝนเนาะค่ะ